คณิตศาสตร์ป.3 นะคะ ของวันศุกร์หน้า 31 กับ 32 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า 31 พร้อมกันสัก 2 ข้อนะคะ อันนี้เป็นการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลักนะคะ ซึ่งเป็นการหารสั้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ครั้งนี้มีเศษ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูข้อ 1 พร้อมครูนะคะ ตัวตั้งของเราคือ 6,976 ตัวหารคือ 3 นะคะ เริ่มต้นนักเรียนก็ดูที่ 3 กับ 6 นะคะ 3 อะไรใกล้ 6 3 2 ได้ 6 นะคะ ถ้าเกิดว่ามันลงตัวเนี่ย นักเรียนไม่ต้องเขียนเลข 6 ตรงนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป 3 อะไรได้ 9 3 3 9 ถ้าพอดีเราก็ไปดูที่หลักถัดไปนะคะ 3 อะไรใกล้ 7 แต่ไม่เกิน 7 3 2 6 นะคะ ถ้าเรากลัวจะหลงนะคะ ให้เราเขียนเลข 6 เอาไว้ตัวเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ 7 ลบ 6 เหลือ 1 นะคะ 1 เอาไปไว้ที่ 6 นะคะ เป็น 16 3 อะไรใกล้ 16 คะ 3 5 15 นะคะ ลบกันเหลือเศษ 1 คำตอบคือ 2,325 เศษ 1 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ 4 9 อะไรใกล้ 4 แต่ไม่เกิน 4 ก็ 90 นะคะ แล้วเราก็ไปดูที่ 47 9 อะไรใกล้ 47 แต่ไม่เกิน 47 คะ 9 5 ได้เท่าไหร่ 45 นะคะ 45 แล้ว 46 40 7 ลบกันเหลือ 2 นะคะ แล้วก็เอาไปฝากเอาไว้เป็น 27 9 อะไรได้ 27 คะ 9 3 27 พอดีเราก็ไม่ต้องเขียนนะคะ 9 อะไรใกล้ 8 แต่ไม่เกิน 8 9 0 ได้ 0 นะคะ ลบกันเหลือ 8 ดังนั้นคำตอบของเราคือ 530 เศษ 8 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปนะคะ หน้า 32 ค่ะ ในหน้านี้นะคะทำเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราต้องเขียนตัวตั้งกับตัวหารเอง ในข้อ 1 นะคะ ตัวตั้งคือ 3,070 นะคะ นักเรียนก็เขียนไป ตัวหารคือ 3 นะคะ 3 อะไรได้ 3 3 1 3 พอดีใช่ไหมคะ 3 อะไรได้ 0 3 คูณ 0 ได้ 0 3 อะไรใกล้ 7 แต่ไม่เกิน 7 3 1 3 3 2 6 นะคะ แล้วลบกันเหลือ 1 นะ ตัวนี้กลายเป็น 10 3 อะไรใกล้ 10 แต่ไม่เกิน 10 3 3 ได้ 9 นะคะ แล้วก็ 10 กับ 9 ลบกันเหลือเศษ 1 นะคะ คำตอบคือ 1,023 เศษ 1 นะคะเดี๋ยวดูข้อ 3 พร้อมกันนะคะ 8,507 นักเรียนก็เขียนตัวตั้งลงไปนะคะ ตัวหารคือ 5 เราก็เขียนไป 5 อะไร ใกล้ 8 แต่ไม่เกิน 8 5 1 ได้ 5 นะคะ ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 ไปอยู่กับ 5 ทันทีเลยนะคะ กลายเป็น 35 5 อะไรได้ 35 คะ 5 7 35 พอดีใช่ไหมคะ 5 อะไรได้ 0 5 0 ได้ 0 คราวนี้ 5 อะไรได้ใกล้ 7 แต่ไม่เกิน 7 5 1 ได้ 5 นะคะ 7 ลบ 5 เหลือ 2 คำตอบคือ 1,701 เศษ 2 นะคะ อันนี้เป็นของวันศุกร์นะคะ หน้า 31 กับ 32